สามทหารเสือสามงบ การเงินที่ท่านต้องมีความรู้ความเก่งความชำนาญศึกษาแบบแจ่มแจ้งเข้าใจ มีการตั้งคำถาม คำถามที่ดีมีค่ามากกว่าคำตอบที่ถูกต้อง ใช้ใจในการวิเคราะห์การดู 95% สายตาดู 5% จบไหมฮะ นี่ต้องมี mindset อย่างนี้ อย่าไปเห็นอะไรที่มันแพงมันตัวเลขมันดีสวยงามแล้วท่านก็ลงไปทงซื้อปุ๊บนี่จะเป็นแมงเม่าทันทีนะ <laughs> พอเห็นภาพยังอย่าใช้ตา ให้ใช้ฮะใช้อยู่แต่เอาแค่ 5% พอเห็นปุ๊บตัวเลขสวยงามมากเลยแต่ให้เอา ด้านของหัวใจ ใจเอามาดู งบ ใจดูงบไหมก็เริ่มกระบวนการคิดเอาใจคิด กระบวนการก็อยู่ที่การใช้สมอง บรรจุข้อมูลเข้าไปให้ไปอยู่ในหัวจิตหัวใจเราอะ mindset สำคัญนะเขาถึงว่า mindset ไง mindset ต้องแน่นนะหนึ่งนะ เห็นไหมเนาะ mindset ต้องแน่นนะการลงทุนไม่ใช่เรื่องของความเสี่ยงการลงทุนเป็นเรื่องของ สร้างอิสระการเงินให้กับท่านได้การลงทุนทำให้ท่านมี financial freedom แล้วการไม่มีความรู้คือความเสี่ยงสุดๆเนาะอันนี้ advance ท่านก็ไปต่อยอดอีกทีนึงเอาพื้นฐานวันนี้3ทหารเสือ3ก็คือ1งบ แสดงสถานะการเงิน หรือชาวบ้านเรียกงบดุลนั่นแหละ สอง งบกำไรขาดทุนก็คือกำไรขาดทุนรายได้รายจ่ายนะ3งบกระแสเงินสด เงินเข้าเงินออกในบัญชีเท่าไหร่เท่าไหร่3ตัวนี้เราต้องมีความเก่งความเชี่ยวชาญความชำนาญเรียนรู้ลึก อ่านงบแต่บริษัทต้องเรียนรู้เยอะ เป็น fact sheet กระดาษใบเดียวหน้าเดียว ปี61โควิดยังไม่เข้ามาประเทศไทย ปี62โควิดเข้ามาแล้ว63 64 65ก็เกิดการ recession คือเกิดการถดถอยทางเศรษฐกิจเนาะเดี๋ยวจะ คุยว่ามันเป็นเหตุการณ์ของ วิกฤตโลกมันเป็นอย่างนี้10 ปีมีผลนะ10 ปีมีผลอย่างต่ำนะวิกฤตโลกนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึง10 ปีเลยเจอไงวิกฤต SVB Silicon Valley Bank เข้ามาแล้ววิกฤตทางการเงินของอเมริกาดอลลาร์ไงเห็นไหม บางทีมันเดี๋ยวนี้วิกฤตมันมาไวนะไม่ต้องรอ10 ปีมันมาแล้วปี61เนี่ยก่อนวิกฤต โควิด งบดุลกันนะ ก็จะมีเรื่องของสินทรัพย์หนี้สินแล้วก็ ส่วนของผู้ถือหุ้น3ตัวเอามารวมกันต้องมีการ balance จะต้องมีการจับเป็นถูกบันทึกเป็นยอดสะสม ทำมา5 ปี10 ปี20 ปีก็จัดสะสมมาเรื่อยๆว่ามีสินทรัพย์เพิ่มขึ้นเท่าไหร่เท่าไหร่ นะครับและมีหนี้สินเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ค่ายอดสะสม และมีส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้นเท่าไหร่มูลค่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ รวมแล้วเกิดมีการ balance เขาเรียกว่างบดุลไง ปี61 120,000ปี62 130,000ปี63 240,000ปี64 360,000ปี65 410,000สินทรัพย์เขามีการเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเลย ไม่จบ มาดูหนี้สินรวมเขา หนี้สินรวมปี61ก่อนโควิด 78,000 ล้านบาท ปี62 15,000 ล้านบาทนะปี63 173,000 ล้านบาทปี64 255,000 ล้านบาท ปี65 282,000 ล้านบาท เกือบ4เท่าด้วยนะ หนี้สินเขาเดิมปี61โควิด 78,000 ล้านบาทมาปี65 282,000 ล้านบาท ก็เหมือนกันเพิ่มขึ้นประมาณอยู่4เหมือนกัน4เท่านึงเพิ่มขึ้นแบบเท่าๆกันนะ ส่วนของผู้ถือหุ้น ปี61 36,000 ล้านบาท ปี62 38,000 ล้านบาทปี63 64,000 ล้านบาทปี64 96,000 ล้านบาทปี65 110,000 ล้านบาทก็เพิ่มเหมือนกันเสร็จแล้วมันมีการ balance ก็เท่ากับศูนย์อันนี้คือเห็นว่ามีการเติบโต นะเติบโตตลอดเนื่องตลอดเวลาเลยนะ ท่านที่ระหว่างเดินทางก็ให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะฮะท่านที่ทำค้าขาย ก็ให้ท่าน ค้าขายรวยๆปังๆมีรายได้เยอะๆกำไรเยอะๆดีกว่าเนาะ กำไรเยอะๆเป็นเศรษฐีมาเศรษฐีกันทั่วหน้าเลยนะ มีและให้ได้และแบ่งปัน บุญอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จปวงขอท่านโชคดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ